ได้เวลาสนุกแล้ว ไป สำหรับใครนะคะที่อยากทำกิจกรรมมันๆค่ะ พักผ่อนแล้วก็สัมผัสธรรมชาติ แต่ไม่อยากไปที่ไหนไกล ปุ่นแนะนำที่นี่เลยค่ะ จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ใกล้ๆแบบนี้ไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว เมืองนครนายกพักกินเที่ยวที่เดียวเอาอยู่ค่ะ วันนี้นะคะปุ่นพาคุณผู้ชมกันมาที่โรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรม adventure ให้ทำแบบมันมาก รวมไปถึงนะคะมีศูนย์การเรียนรู้ให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ไปมูกันก่อน ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันค่ะ
ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน ตั้งอยู่ภายในอาณาบริเวณโรงเรียนนายร้อยจปรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งวีรกรรมของท่านก็คือ การต่อต้านเขมรที่แปรพักตร์เมื่อปีพุทธศักราช 2130 ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รอบบริเวณศาลเจ้าพ่อขุนด่านแห่งนี้จะมีความร่มรื่น จะเห็นตุ๊กตาปูนปั้นม้าลายและไก่ ซึ่งประชาชนนำมาสักการะเจ้าพ่อขุนด่านเรียงรายเต็มไปหมด นับเป็นหนึ่งในศาลที่ชาวนครนายกและพื้นที่ใกล้เคียง ต่างเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ
ที่แรกของเราได้เวลาสนุกแล้ว ไป
โรงเรียนนายร้อยจปรแห่งนี้ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเที่ยวชมและทำกิจกรรมมากมาย ทั้งการยิงปืนโดยใช้ลูกกระสุนจริง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมก็เบาๆ ยิงปืนคันแรกก็ 90 เต็มร้อยเท่านั้นค่ะ
ยิงธนู กระโดดหอสูง 34 ฟุตก็มีให้เลือก
ดิฉันณภัทรบรรจงจิตไพศาล ขออนุญาตกระโดดหอสูง 34 ฟุต ค่ะ
ใครที่อยากจะปลดปล่อย อยากมัน อยากทำกิจกรรมทดสอบกำลังใจแบบนี้ต้องไม่พลาดค่ะ แต่สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมเบาๆ ก็มีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานท่องเที่ยว พายเรือคายัก ก็มีครบทุกรูปแบบ เที่ยวได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ ชวนกันมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เลยค่ะ
หลังจากไปลุยกันเหงื่อตกมาแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยนอกจากกิจกรรมมันๆเขายังมีโครงการค่ะ ให้หลายๆคนนะคะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันนะคะ กับแหล่งเรียนรู้โครงการนี้เลย โครงการทหารพันธุ์ดี และวันนี้ค่ะปุณมีนัดกับคุณพี่ทหารรูปหล่อท่านหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราไปหาเขาทางด้านนู้นกันดีกว่าไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตี
สวัสดีครับ
นี่วันนี้นะคะปุ่นมีนัดกับพี่ตีนะคะ ให้พาไปทัวร์ในโครงการทหารพันธุ์ดีกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ ก็ต้องบอกถึงที่มาของโครงการทหารพันธุ์ดีเนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงการที่พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ค่ะ อืม
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ค่ะ
ได้ทรง มีพระราชดำรินะครับให้หน่วยทหารเนี่ยได้จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้นเป็นที่สำหรับ แหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลแล้วก็ ผลประโยชน์หรือว่าในส่วนของผลผลิตนะครับในโครงการเนี่ยก็นำให้กับกำลังพลรับประทาน
ค่ะ อืม
รวมถึงประชาชนที่อยู่รอบค่ายก็จะได้รับเมล็ดพันธุ์
อ
ได้รับืพืชผักต่างๆที่ปลอดภัยแล้วก็ราคาต่ำกว่าท้องตลาดครับ
ม
ส่วนแรกที่เราจะเห็นจากโครงการนี้ก็คือโครงการบ้านนี้มีผลผู้คนรักกันปลูกผักกินเอง มีการปลูกพืชผักปลอดสารพิษสำหรับแจกจ่ายให้กับกำลังพลและจำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไปที่สนใจ ส่วนที่ 2 ก็คือการแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับปลูกผักเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ชั้นดีสำหรับแจกจ่ายกำลังพลและจำหน่ายให้กับบุคคลที่สนใจเช่นกันค่ะ
นี่เราก็จะเข้าสู่ในส่วนที่ 3 ของโครงการนะครับก็คือในส่วนของปศุสัตว์จะเป็นโครงการเลี้ยงเป็ด
ค่ะ
นะครับเพื่อลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้สายพันธุ์นี้ก็เป็นเป็ดเทศกบินบุรีเพราะว่าสายพันธุ์นี้ในแถบภาคตะวันออกเราเนี่ยเขาสามารถที่จะแข็งแรงนะครับต้านทานต่อโรคนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเนื้อของเป็ดเทศกบินบุรีเนี่ยยังมีสีแดงนะครับเหมาะแก่การนำไปทำเมนูลาบเป็ดนะครับเป็นที่นิยมของทางท้องตลาดอันนี้ก็คือเป็ดไข่ตัวนี้เราเลี้ยงไว้จำนวน
ค่ะ อ๋อ
2,000 ตัวประมาณ 3 เดือนก็สามารถที่จะเก็บไข่จากเขาได้
ใครที่มีเวลานะคะแล้วก็สนใจนะคะอยากศึกษาเรียนรู้ในโครงการทหารพันธุ์ดีเนี่ยอันนี้เนี่ยปุ่นแนะนำจริงๆอย่างที่พี่ตีอธิบายไปนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทั้งปลูกผักเองแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะทำปศุสัตว์ซึ่งการให้อาหารก็มาจากสิ่งที่เราปลูกรวมไปถึงเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะก็มีการทยอยแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหรือผู้ที่สนใจเนี่ยในเมืองรอบข้างด้วยนะคะน่าสนใจมากอยากให้ทุกคนมาที่นี่กันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ตีมากนะคะที่ให้ความรู้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
เที่ยวชิลๆทำกิจกรรมมันๆกันแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ นครนายกมาแล้วไม่เคยผิดหวังกับโซนร้านอาหารเด็ดเมืองเก่าสตรีทฟู้ดและตลาดโต้รุ่งโซนเมืองใหม่ พร้อมไหมไปลุยกันเลยค่ะ แนะนำมื้อเช้าร้านต้มเลือดหมูสามสาว เขาบอกว่าที่เด็ดอยู่ที่เครื่องในสด สะอาด ไม่มีกลิ่นคาว เข้ากับน้ำซุปรสชาติกลมกล่อม พร้อมเมนูทีเด็ดเย็นตาโฟต้มยำ และติ่มซำร้อนๆที่ทุกคนต้องลองสักครั้ง ส่วนมื้อเที่ยงมีที่ไหนบ้างตามน้องญี่ปุ่นไปเลยค่ะ
เราจะพาทุกคนนะคะมาโซนร้านอาหารเด็ด ตลาดเก่าแก่ และโซนตลาดโต้รุ่งใหม่นะคะ และที่นี่ค่ะ นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเหรียญหัวคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ยเขาเป็นร้านเก่าแก่ที่มีลูกชิ้นหมูรสเด็ด แล้วก็ใส่น้ำซุปร้อนๆไป โอ้โห นี่อยู่หน้าร้านก็คือไม่ไหวแล้ว อร่อยจริงไหมต้องพิสูจน์ไปค่ะ ตัวบะหมี่คือแบบเส้นเล็กหอมนุ่ม อร่อย ตัวต้มยำเขาแบบไม่เผ็ดเกินไปรสแบบกำลังดี สั่งเป็นต้มยำมายังไงมาอย่างนั้น อร่อยมาก ที่เด็ดของเขาคือจุดนี้ หมูนำไม่มีอะไรตาม หมูแท้ๆ ไม่มีแป้งจากกัดลงไปคือรู้เลย ต่างกับลูกชิ้นหมูที่เราเคยกินที่ผ่านๆมาแน่นอน อร่อยมาก จดไว้เลยจ้ะ มานครนายกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเหรียญหัวอร่อยรับประกัน และนี่แค่ร้านแรกเท่านั้นนะคุณผู้ชม ย่านเมืองเก่าสตรีทฟู้ดที่นี่เนี่ยยังมีอาหารคาวหวานให้เราได้ไปลองอีกเพียบ ไปดูจ้ะ
นอกจากนี้ยังมีร้านสวีทไทม์ร้านอาหารไทยรสชาติดั้งเดิม เหมือนทานอาหารฝีมือคุณแม่ ภายในร้านตกแต่งแบบเรียบง่าย มีทั้งอาหารจานเดียว และสั่งเป็นกับข้าว ราคาน่ารักแถมรสชาติดีค่ะ ตบมือเย็นชุดใหญ่ที่ย่านสตรีทฟู้ดเมืองเก่า เริ่มที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊อายเจ๊เม้งสูตรแต้จิ๋ว ร้านเก่าแก่ที่สืบทอดสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อโบราณจากเมืองจีนมากว่า 50 ปี โต๊ะไม่เคยว่าง ขายหมดเร็วมาก การันตีด้วยรอยยิ้มน่ารักน่ารักของสองเจ๊ค่ะ สมมาตรโภชนา ร้านอาหารจีนเก่าแก่รสชาติเก่ากึก เยือนนครนายกต้องลิ้มลองสักครั้ง กับเมนูกระเพาะปลาผัดแห้ง ห้อยจ้อ และอีกมากมายเลยค่ะ ถัดมาอีกคือข้าวต้มปลาเจ๊หมวยค่ะ ร้านนี้ก็เก่าแก่การันตีด้วยน้ำซุปอร่อยเนื้อปลาสดๆ รับรองว่าได้ลองสักครั้งจะติดใจค่ะ ร้านโรงเต้าหู้สูตรจีนดั้งเดิม น้ำเต้าหู้ บัวลอยน้ำขิง เต้าหวยปาท่องโก๋สูตรเด็ด ขนมปังสังขยาเบรกแตก ในบรรยากาศการตกแต่งสไตล์จีนค่ะ ส่วนใครที่อยากสัมผัสความเป็นอยู่ของชาวนครนายกให้มากขึ้น ข้ามไปโซนเมืองใหม่ เดินไฉไลกันที่ตลาดโต้รุ่ง แหล่งรวมของกินสุดอร่อยใจกลางเมืองนครนายก แต่ละร้านส่วนใหญ่จะตั้งเป็นรถเข็นอยู่ริมถนนยาวสุดลูกหูลูกตา ส่วนเมนูอร่อยเด็ดนั้นก็มีให้เลือกมากมายหลายร้านเลยค่ะ
อิ่มท้องแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม แต่โปรแกรมของกินเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปสักหน่อยก็ต้องที่นี่เลยค่ะ อังกิมเสงที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมเขาขายกุนเชียงสูตรโบราณแบบดั้งเดิมเลยที่ตลาดเก่านะคะกุนเชียงที่นี่เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ใส่สีรสชาติเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ไม่มีที่ไหนเหมือนค่ะ และที่สำคัญเลยรู้ไหมว่าถ้าเกิดใครไปใครมาแถวๆนี้เนี่ยทุกคนคือซื้อกลับบ้านกันเป็นแถวๆที่นี่นะคะเขาเปิดกัน6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเลย
อีกหนึ่งของฝากขึ้นชื่อที่มาแล้วไม่ซื้อกลับถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เพราะนครนายกเป็นเมืองต้นตำรับของมะยงชิด สวนสีทองมะยงชิดคาเฟ่ คาเฟ่สุดชิคที่แปลงร่างมะยงชิดให้เป็นหลากเมนูแสนอร่อย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟมะยงชิด มะยงชิดปั่น ไอศครีมมะยงชิด มะยงชิดชีสเค้ก และยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะยงชิดให้ได้เลือกซื้อกลับบ้านอีกหลายอย่างเลยค่ะ พูดถึงเรื่องที่พักอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกสำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศที่พักสบายๆมีความเป็นส่วนตัว ที่อำเภอเมืองนครนายกแห่งนี้ก็มีให้บริการมากมายหลายที่ที่ให้บรรยากาศเหมือนมาพักบ้านญาติต่างจังหวัด ตกแต่งน่ารักอบอุ่น รายล้อมไปด้วยทุ่งนาป่าเขา หรือจะชอบแบบวิลล่าหรูหราสระว่ายน้ำส่วนตัว ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบกันเลยละค่ะ
ขอการตีอีกหนึ่งเสียงค่ะว่านครนายกอ่ะเขาเจ๋งจริง พักกินเที่ยวที่เดียวเอาอยู่แถมไม่ไกลจากกรุงเทพเลยคุณผู้ชม แค่ชั่วโมงกว่าๆเจ๋งขนาดนี้รออะไร มาหาเขาสิคะนครนายกรออยู่ค่ะ แน่แน่ยังอยู่อีก ไปเลยค่ะ ขอนอนกันค่ะไม่ไหวแล้ว